ล่าสุดนี้เข้าไปได้ร้อย
ทีมงาน มาต้นทีมงานใส่เสื้อสีฟ้าแก้มแคบแดงเนาะ ต่อไปแม่น เนาะอันป้าอยากให้บรรดานักกีฬาเฮายกไปขึ้นเอาสูงๆได้เนาะให้มันบิดหัวเนาะเวลาเฮาเดินแสดงต้นกำลัง อันนี้มันบรรดาทีมนักกีฬามสมมปลายมปลายโรงเรียนเนาะแล้วก็ม ปีนี้ถือว่ามีบรรดานักกีฬาแต่ละโรงเรียนแต่ละภาคส่วนได้เข้าร่วมในการแข่งขันเป็นการแข่งขันประจำปีปีนี้ก็ถือว่ามีบรรยากาศเนาะ จุดประสงค์ ของการจัดพิธีมื้อนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดการแข่งขัน บานเตะนักเรียนประจำปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ฉะนั้นเป็นเกียรติเข้าร่วมในพิธีปกครองเมืองก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอชมเชย ท่านวัดแสงพิมพ์ หัวหน้าห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองเวียงก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอชมเชย ท่านดรเพชรสมร หัวหน้าคณะสาธาร เมืองก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอชมเชย ท่านผู้วง บัตรนวงศ์ ห้องหัวหน้าห้องการศึกษาธิการเมืองทั้งเป็นผู้จัด การแข่งขันกีฬาก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอชมเชย นอกจากนั้นยังมีบรรดาท่านหัวหน้าอำนวยการโรงเรียนมต้นมสมปลาย และบรรดา คณะกรรมการบรรดาน้องนักกีฬาทั้งหมดของข้างเมืองก็เป็นเกียรติเข้าร่วมขอชมเชย
ก่อนอื่นก็ขอเรียนท่านคณะประธาน จัดการแข่งขันครั้งนี้ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพ สองพันสิบสอง แผนการจัดการแข่งขันกีฬาบาสเตะนักเรียนยม ให้มีบรรยากาศพดพื้นม่วนซื่นมีสุขภาพแข็งแรง มีความสามัคคีเหินห่างจาก สิ่งเสพติด เพื่อเป็นการปลุกระดมซุกยูให้นักเรียนในชั้นมัธยม ได้มีการฝึกแอบเสริมสร้างความสำนิสำนาน เป็นให้มีความปลอดภัย และเสริมสร้างความสามัคคี คัดเอานักกีฬา ที่มีพรสวรรค์ดีเด่นเพื่อเป็นตัวแทนให้แก่ที่ว่ามีรวมทั้งหมดมีเก้าคณะหรือว่าเก้าภาคส่วน สาย แบ่งออกเป็นสองสายสาย อา เนาะ สายมอต้นมีหนึ่ง หวัง มอโสภาตังเนาะ ระยะแข่งขันในศกเฮียน สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม จะเริ่ม สิบเอ็ดเดือนสาม สองพันสิบสาม แต่ละสายพวกเขาจะจัดเลือกชิงขันเนาะตัวมีหนึ่งขัน ทั้ง ต้นปลายหนึ่งขัน จะมีทัศนะถูกต้องมีความสามัคคีมีน้ำใจฮักกีฬาผู้ผิดผู้ถือและผู้ให้อภัย สาม นักหลีกเว้นจากปรากฏการณ์ย่อท้อต่างๆในสังคมเหินห่างจากสิ่ง เสพติดต่างๆสโมสร กีฬาแต่ละโรงเรียน จัดตั้งการฝึกซ้อมและนำพามาแข่งขัน สอง ในแต่ละศกเรียนต้องกับ เกี่ยวกับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยแข่งขันกีฬาบาเตะนักเรียนชิงขันหัวหน้าห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองเวียง เพื่อเป็นความนั้นไปจนถึง จนสำเร็จการแข่งขันถ้าเอานักกีฬานอกหรือเอานัก เด้อตัวนี้เด้อ วันที่สาม การเปลี่ยนตัวนักกีฬา เป็นเปลี่ยนใน ในนั้นนั้น ถ้าถ้าคณะใดมีเหตุผล
เออที่ว่าท่านตัวแทนนั่งอยู่ทางหน้าเวที เอามือกล้องอ่าฝากอาวุธไปเป็นพลหนึ่งเนาะอาจารย์คำแพง ปีหน้านี่เพิ่นว่าจะไปแข่งขันกีฬาอยู่เออกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง เอามือกล้องเขาฝากผู้ไว้เป็นพลหนึ่งเนาะเออ ปีนี้ก็ปีปีสองพันสิบสามแล้วพี่น้อง
กีฬาของแท้หมดแล้วบ่ได้เห็น นำเมืองนี่ แล่นให้มันครบเด้อเดียวเดี๋ยวจอกไปเด้อ เยี่ยมเด้อเยี่ยมเป้ โอ้โหเดี๋ยวมาจอกไปเด้อ
เอาการแข่งขันก็เริ่มขึ้นเนาะ เอาเพิ่งมาสามสิบนาที เอากำลังกล่าว กับเวลานี้ก็ถือนักกีฬาสองทีมต่อกำลังญาติบาดอยู่อยู่เดิน ทีมปกครองยังครองความอยู่พี่น้องเอาปกครองตีบานขึ้นไปโอ้ยเอาเอาเอาไปแล้วพี่น้องเออประตู โอ้ยที่เอาประตูของศึกษาธิการเมืองอยู่ เอาถือว่ายังปีนบานของ ปกครองเนาะ เอากำลังสุลมุนอยู่ประตูของศึกษาธิการเมืองเวียง เอาเบอร์ตัวสองสุดเข้าไป ถือว่า ชนะบุชนะก็คือการนอก กีฬาของน้องนักเรียนจากโมต้นและโมปลาย เอานักกีฬาสองทีมกระเทียวเดินหน้าเข้ามา เขาลุกผู้แทนเดิน
เริ่มเข้าสาวปีปา
ทับเขากัน เอา สองทีมต้องจับ
อืมเออจัง